ครับ วันนี้นำพระคัมภีร์มาไหมครับ ถ้าเราชูขึ้นเหมือนเดิมนะครับ และกล่าวว่านี่คือพระคัมภีร์ของข้าพเจ้า นี่คือพระวจนะของพระเจ้า ที่จะเข้ามาฝังในหัวใจ และก่อให้เกิดผลมากมาย ข้าพเจ้าจะเติบโตขึ้น ทราบน้ำพระทัย กระทำตามน้ำพระทัย และทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทรงเรียกข้าพเจ้า และพระองค์จะได้รับพระเกียรติ ผ่านทางชีวิตของข้าพเจ้า ในพระนามของพระเยซูคริสต์ เอเมน ฮาเลลูยา ขอให้เราเปิดมาที่ สองทิโมธีบทที่สามด้วยกันนะครับ เราจะดูข้อที่หนึ่งและข้อที่สอง สองทิโมธีนะครับ สองทิโมธีบทที่สามนะครับ ข้อที่หนึ่งและข้อที่สอง วันนี้เราอยู่ในช่วงวาระสุดท้ายไหมครับ ฮะ พระเยซูใกล้เสด็จกลับมาแล้วหรือยัง คุณคิดว่าสภาพของคนในโลกนี้เป็นยังไง น่ารัก รักพ่อรักแม่ บางครั้งรักพ่อรักแม่แค่สร้างภาพเท่านั้นเอง วันนี้จะมีหลายต่อหลายคนนะครับ เอารูปคุณแม่ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่เราไม่รู้ว่ากลับบ้านแล้วเนี่ย คำพูดแต่ละอย่างทำให้ท่านทำให้ท่านเจ็บช้ำน้ำใจอย่างไรบ้าง แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับ สำหรับเด็กที่เติบโตขึ้นในคริสตจักรแห่งนี้ จะได้เรียนรู้ที่จะแสดงความรักกับคุณพ่อคุณแม่ เอเมนไหม สำหรับบางท่านนะครับ อาจจะมีอายุ สี่สิบ ห้าสิบ แต่คุณคุณแม่ยังอยู่ วันนี้คุณจะได้เรียนรู้ว่าพระเจ้ามีน้ำพระทัยให้คุณปฏิบัติต่อคุณแม่อย่างไร และและในฐานะที่วันนี้คุณเป็นคุณแม่ด้วย คุณจะได้รู้ว่าคุณจะปฏิบัติต่อลูกของคุณอย่างไรบ้าง เอเมนไหมครับ ในข้อที่หนึ่งบอกว่าแต่จงเข้าใจข้อนี้คือว่าในสมัยจะสิ้นยุคนั้นจะเกิดเหตุการณ์กลียุค เพราะมนุษย์จะเห็นแก่ตัวเห็นแก่เงิน เย่อหยิ่งยโสชอบด่าว่าไม่เชื่อฟังคำบิดามารดาอากตัญญูไร้ศีลธรรม และขอบคุณพระเจ้าว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นกับพวกเรา เพราะพระเจ้าทรงเรียกเราออกมาแล้ว คำว่าคริสตจักรไม่ได้หมายถึงอาคารนะครับ แต่หมายถึงพวกเราทั้งหมดที่ถูกเรียกออกมารวมกันเป็นความสว่างของโลกนี้ นั้นในขณะที่เกิดกลียุคเราจะอยู่เหนือกลียุค เอเมนไหม เราจะไม่ตามกระแส เราจะสวนกระแส เราจะไม่ไปในทางที่กว้าง แต่เราจะไปในทางที่แคบ บางคนบอกโอ้ยพวกคริสเตียนใจแคบ ใช่ครับ แคบแต่รอด เอเมนไหม พวกกว้างๆ คนมากมายติดตามไปแล้วก็ต้องโดนทำลาย มีใครอยากโดนทำลายบ้าง ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่มีใครยกมือนะครับ บางคนชอบยกมือถามอะไรยกมือหมดนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่พวกเรามีหูและเราก็ ฟังด้วยนะครับ ขอบคุณพระเจ้าในกาลีในกาลียุคหรือในวาระวาระสุดท้ายนี้จะมีคนที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ บางคนอาจจะเลือกเชื่อฟังคุณแม่เพียงแค่ปีละหนึ่งครั้ง คือวันแม่หรือวันเกิดแม่ แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับ เราสามารถที่จะเป็นพระพรให้กับคุณแม่ได้ ขอให้เราเปิดดูในหนึ่งทิโมธีบทที่ห้าข้อที่สองด้วยกัน เปิดย้อนไปนิดเดียวก็เจอนะฮะ หนึ่งทิโมธีบทที่ห้า ข้อที่สอง ทราบไหมครับว่าการเป็นแม่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การให้กำเนิด ขอพูดอีกครั้งนะครับ การเป็นแม่ไม่ใช่เพียงแค่ให้กำเนิด ผมได้ยินข่าวมาหลายต่อหลายครั้ง บางครั้งเด็กอายุสิบสอง เด็กอายุสิบสามก็ให้กำเนิดแล้ว แต่ถามว่าเขาสามารถเป็นแม่ได้ไหม ถ้าเป็นได้วันนี้เราคงไม่มีสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ามากมาย ถูกไหมครับ งั้นการเป็นแม่เป็นมากกว่าการให้กำเนิด บางคนไม่ได้ให้กำเนิดด้วยซ้ำ แต่สามารถเป็นแม่ได้ โดยการไปรับเด็กเหล่านั้นมา การเป็นแม่ที่ดีที่สุดคือการเป็นแม่ ตามทางของพระเจ้า เพราะแม่เหล่านี้จะก้าวถูกทางอย่างถูกต้อง แม่เหล่านี้จะดำเนินตามพระวจนะของพระเจ้า แล้วรู้ไหมครับ การที่แม่ดำเนินตามพระวจนะของพระเจ้าจะเป็นคำสั่งสอนที่ดีที่สุด เพราะว่าเด็กจะเรียนรู้จากลักษณะชีวิตมากกว่าคำพูด พี่น้องครับบางครั้งแม่อาจจะบอกว่าฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำ แต่สิ่งที่แม่บอกว่าฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำ คือสิ่งที่แม่ก็ทำอยู่เป็นประจำ ดังนั้น ลูกปูก็ต้องเดินเหมือน แม่ปูจะให้เดินตรงได้ไหมครับ คุณเคยเห็นปูเดินตรงไหมครับ ดังนั้นถ้าเราเป็นแบบอย่างแม่ปูจะบอกลูกเดินตรงนะลูก แต่แม่เดินเฉียง มันไม่เกิดขึ้นนะครับ งั้น แม่ปูจะเป็นอย่าง เอ่อ ลูกปูจะเป็นอย่าง แม่ปู ดังนั้นถ้าเราอยากจะเป็นมารดาในทางของพระเจ้า เราต้องแน่ใจว่าเราดำเนินชีวิตด้วยพระวจนะของพระองค์ และสิ่งที่เราสั่งสอนจะมีน้ำหนัก แต่ถ้าเราไม่ดำเนินชีวิตตามนั้น คำสอนของคุณแม่ก็จะไม่มีน้ำหนักนะครับ แต่ผมอยากจะให้คุณได้เห็นถึง มรดกที่ดีที่สุดที่แม่สามารถให้กับลูกได้ นั่นคือมรดกแห่งความเชื่อ เราเปิดเจอแล้วหรือยังครับ ให้เวลาเปิดตั้งสามนาทีนะครับ โดยการชวนคุยไปเรื่อยๆ เปิดเจอแล้วแล้วเสียงกระดาษพลิกนี่หมายความว่ายังไง หนึ่งทิโมธีบทที่ห้าข้อที่สอง ให้เราข้ามไปเลยนะครับไปดูข้อที่สามนะครับ ข้อที่สาม เดี๋ยวนะฮะ เพื่อเห็นแก่เวลานะครับ เราไปดูข้อที่สี่เลยครับ ถ้าแม่ม่ายคนใดมีลูกหลาน ก็ให้ลูกหลานนั้นหัดปฏิบัติหน้าที่ทางศาสนาโดยปฏิบัติกับครอบครัวของตนก่อน และให้ตอบแทนคุณบิดามารดาเพราะว่าการกระทำเช่นนี้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงแม่ม่ายที่คริสตจักรจะดูแล แต่ในขณะเดียวกันไม่ใช่เพียงเพราะเป็นแม่ม่ายและคริสตจักรจะดูแลมันจะเป็นภาระที่หนักนะครับถ้าแม่ม่ายคนไหนที่มีบุตรหลานให้บุตรหลานนั้นตอบแทนบุญคุณเพราะการกระทำเช่นนี้เป็นที่พอพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าในฐานะที่เราเป็นลูกนะครับและคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ เราควรที่จะตอบแทนท่าน รู้ไหมครับว่าพระเจ้าทรงพอพระทัยมากเพียงไร พระเยซูได้ตรัสตำหนิพวกฟาริสีนะครับอะไรที่ จะเป็นเป็นปัจจัยที่จะดูแลแม่ของตัวเองได้ ฟาริสีจะบอกว่าอันนี้เป็นของถวายแด่พระเจ้าฉันให้ไม่ได้ เราต้องระมัดระวังให้ดีนะครับบางครั้ง พระเจ้าทำงานในใจว่าให้เราดูแลแม่ ให้เราซื้อของดีๆพาแม่ไปทานอาหารไม่ใช่แค่วันที่สิบสองสิงหาเท่านั้นแต่เราบอกว่าไม่ได้เงินก้อนนี้เป็นของ พระเจ้าแต่จริงๆไม่ใช่หรอกเราไปใช้เอง พี่น้องครับการหว่านกับคนในครอบครัว เป็นสิ่งที่ดีเป็นเมล็ดที่ดีและพระเจ้าทรงเฝ้าดูอยู่และพระองค์จะทวีกลับคืนมาบางครั้งเราจำกัดพระเจ้าว่าถ้าเราถวายที่คริสตจักรเท่านั้นพี่น้องครับพระคัมภีร์กล่าวไว้ว่าทสางเป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้าแน่นอนพอถึงเวลาเราเอาทสางมาแต่พระคัมภีร์ได้กล่าวนอกเหนือจากทสางแล้วก็มีการถวายพิเศษ เป็นการให้จากหัวใจของเราและตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกปฏิบัติกับคนในครอบครัวได้เอเมนไหม เมื่อคุณให้คุณแม่พระเจ้าจะทวีทรัพย์นั้นกลับมาในชีวิตของคุณด้วย คุณแม่คือดินที่ดีให้เราบอกคนข้างๆนะครับคุณแม่คือดินที่ดี ฮาเลลูยา เอาละครับหาอะไรขั้นหนึ่งทิโมธีบทที่ห้าไว้ก่อนนะครับ ให้เราเปิดดูโคโลสีบทที่สามข้อยี่สิบด้วยกัน โคโลสีบทที่สามข้อยี่สิบนะครับ ฝ่ายบุตรทั้งหลายจงเฟื่อจงเชื่อฟังบิดา นี่เป็นคำเสนอแนะหรือเป็นคำสั่ง บางครั้งนะครับบอก พระเจ้าข้าพระองค์จะเชื่อฟังทุกอย่าง พระองค์จะให้ลูกไปไหนลูกจะไป พระองค์ให้ลูกทำอะไรลูกก็จะทำ พระเจ้ากำลังตรัสว่าจงเชื่อฟัง บิดามารดา โอ้พระเจ้าขอเรื่องอื่นได้ไหมขอเป็นเรื่องรับใช้ได้ไหมรู้ไหมครับการเชื่อฟังบิดามารดาคืองานรับใช้ แม้กระทั่งงานที่แม่ดูแลลูกนั่นก็คืองานรับใช้ เอเมนไหม เพราะว่าเป็นคำสั่งของพระเจ้านะครับ พระคัมภีร์บอกเอาไว้ว่าเมื่อเราทำเช่นนั้นแล้วบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้น ฝ่ายบุตรทั้งหลายจงเชื่อฟังบิดามารดาของตนทุกอย่าง เพราะการนี้เป็นที่ชอบพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า เรามาร้องเพลงนะครับ ฮาเลลูยา เรายกมือขึ้นยกใจ เราคุกเข่าแล้วน้ำตาไหล โอ้ขอให้ลูกเป็นตามชอบพระทัยพระเจ้า พระเจ้าตรัสกับเราว่า จงเชื่อฟังบิดามารดา ไหนมีใครอยากให้พระเจ้าพอพระทัยบ้าง ใครอยากให้พระเจ้ามีความสุขบ้าง จงเชื่อฟัง บิดามารดา เอเมนไหม ง่ายๆ บางครั้งเรื่องง่ายๆที่พระเจ้าสั่ง เรารู้สึกว่ามันง่ายเกินไป เราไปหาอะไรที่มันยากๆ ถ้าแบบเราขึ้นภูเขาไปได้ เอาหัวไถลงมา แล้วพระเจ้าจะพอพระทัยเราก็จะทำ แต่ไอ้เรื่องที่แบบง่ายๆพื้นๆ เราไม่ทำ เราเป็นมิต้าเหรอ เล็กๆไม่ ใหญ่ๆทำ เอาล่ะ ย้อนกลับมาหนึ่งทิโมธีบทที่ห้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะดูข้อที่สี่ด้วยกัน อ๋อ เราดูไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไร เราย้อนกลับไปในข้อที่ อ่า ขอโทษนะครับ เราไปดูเอเฟซัสเลยแล้วกัน เอเฟซัสบทที่หก ข้อที่หนึ่งถึงสาม ฝ่ายบุตรจงนบนอบเชื่อฟังบิดามารดาของตนในองค์พระผู้เป็นเจ้า สังเกตตรงนี้นะครับ เชื่อฟัง บิดามารดาของตนในองค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าบิดามารดาบอกไม่ให้ไปโบสถ์ เชื่อฟังไหม ทุกคำสั่งต้องเป็นคำสั่งที่มาจากในองค์พระผู้เป็นเจ้า เอเมนไหม เพราะว่าเมื่อถึงคำสั่งแล้วพระวจนะของพระเจ้าต้องสูงกว่าพ่อแม่ ถ้าพ่อแม่บอกว่าลูกไปโกนหัวเข้าถ้ำ ไปอยู่ในเกาะ ให้คุณมาโบสถ์เราไว้ผม เอเมนไหม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คำสั่งของคุณแม่ตรงตามพระวจนะของพระเจ้าจงทำ อาลูกไปล้างจานให้หน่อย โอ้ไม่ได้แม่พระเจ้าไม่ได้บอกให้ล้างจาน ลูกหาบทหาข้อไม่เจอ พี่น้องพระเจ้าทอดพระเนตรดูอยู่ คุณทำอะไรกับแม่นั่นคือการหว่านและนั่นคือสิ่งที่คุณจะเก็บเกี่ยว ผมเรียนรู้นะครับว่าเมื่อเราอยู่ใต้สิทธิอำนาจของใคร แล้วเราหว่านอะไรกับผู้ที่อยู่เหนือเราอีกทีหนึ่งนั่นคือสิ่งที่วันหนึ่งเราจะไปเก็บเกี่ยว พระเจ้าเรียกผมให้เป็นศิษยาภิบาลและผมดีใจนะครับผมเคยอยู่ใต้ผู้รับใช้ของพระเจ้ามาก่อน แล้วเมื่อผมหว่านสิ่งดีๆไว้วันนี้ผมได้รับสิ่งดีๆกลับมาโดยการมีคนที่ยอมที่จะเชื่อฟังอยู่ใต้ผมแล้วก็ช่วยเป็นพระพรอย่างมากมายให้กับผม ดังนั้นในขณะที่คุณกำลังหว่านสิ่งดีๆกับคุณแม่ของคุณ ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรธุรกิจการงานของคุณให้เจริญรุ่งเรือง เอเมนไหม เอเฟซัสบทที่หกข้อที่หนึ่งถึงสามนะครับเพราะการกระทำอย่างนั้นเป็นการถูกจงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้านี่เป็นพระบัญญัติข้อแรกที่มีพระสัญญาไว้ด้วยเพื่อเจ้าจะไปดีมาดีและมีอายุยืนนานที่แผ่นดินโลก คุณแม่ อยากให้ลูกตายไวไหม อยากให้ลูกโดนแทงไหม อยากให้ลูกมอเตอร์ไซค์คว่ำไหม ถ้าอยากนะไม่ต้องสอนทางของพระเจ้าเอเมนไหม ถ้าอยาก ไม่ต้องให้เขามาเชื่อฟังเรา เขาอยากทำอะไรก็ปล่อยเขาทำตามใจชอบพระคัมภีร์บอกเอาไว้นะครับถ้าเราปล่อยเด็กไว้กับตัวเอง ความโง่มันจะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ เพราะความโง่นั้นมันอยู่ในใจของเด็ก ไม้เรียวเท่านั้นที่จะขจัดความโง่ออกจากเด็กได้เมื่อท่านตีเขาเขาจะไม่ตาย ถ้าคุณตีลูกคุณคนข้างนอกจะไม่ตีลูกคุณเมื่อเขาโตขึ้น แต่ถ้าคุณไม่ตีลูกคุณเมื่อเขาโตขึ้นคนอื่นจะตีลูกคุณ เอเมนไหม งั้นเมื่อคุณสอนเขาด้วยพระวจนะของพระเจ้าและเขากลับใจเขาเชื่อฟังคุณนี่คือพระสัญญาพระสัญญาคือจะให้ลูกคุณไปดีมาดีแล้วรู้ไหมครับว่าความหมายของคำว่าเจริญรุ่งเรืองอันหนึ่งคือได้รับความช่วยเหลือตลอดเส้นทาง หลายคนมักจะมองว่าความเจริญรุ่งเรืองนั้นคือมีเงินพันล้าน อันนั้นคือความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับความเจริญรุ่งเรืองคือได้รับความช่วยเหลือตลอดเส้นทางนั่นคือไปดีและ มาดีเอเมนไหม ถ้าคุณไปดีมาดีมีแต่คนช่วยคุณจะเจริญขึ้นในทุกด้าน ถ้าคุณต้องการให้ลูกคุณเป็นแบบนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องใช้เวลากับเขา พาเขามาที่คริสตจักรสอนพระวจนะและที่สำคัญที่สุดคือคือเป็นแบบอย่างให้กับเขานะครับพระคัมภีร์ได้กล่าวถึง ตัวทิโมธีเองความเชื่อที่มีอยู่ในยายเขาได้มีอยู่ในคุณแม่ของเขาและในที่สุดก็ได้มาอยู่ในทิโมธีด้วยความเชื่อของคุณแม่สามารถถ่ายทอดลงไปที่ลูกได้ผมดีใจนะครับที่ผมมีภรรยาที่รักพระเจ้า และเวลาเรามีอาการเจ็บป่วยอะไรภรรยาผมจะใช้ความเชื่อจนกระทั่งลูกผม ผมเคยถ่ายคลิปไว้ตั้งแต่ตัวเล็กๆประมาณสองขวบ ยังพูดไม่ค่อยได้นะครับพอภรรยาผมเริ่มไม่สบายแล้วภรรยาผมลืมที่จะอธิษฐาน ลูกผมเขาพูดนะครับ อธิษฐานอธิษฐานภาษาอังกฤษนะครับอธิษฐานอธิษฐานสิแม่ แล้วเวลาเขาเจ็บป่วยอะไรเขาจะเรียนรู้ที่จะวางมือตัวเองแล้วสั่งให้หายแล้วเขาจะหายด้วยตัวเขาเอง เขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เล็กๆแล้วเพราะอะไรเขาเห็นแม่เป็นแบบอย่าง เอเมนไหมแล้วผมเชื่อเลยว่าในขณะที่ภรรยาของผมกำลังทุ่มเทความรักและทางของพระเจ้าลูกผมจะไปดีมาดีและมีอายุยืนนานอยู่บนแผ่นดินโลกนี่คือมรดกที่ดีที่สุดคุณมีคุณเอาเงินพันล้านให้ลูกคุณเขาอาจจะได้เพื่อนเก๊ๆมาเต็มไปหมดแล้ววันหนึ่งเงินหมดแล้วเขาจะไม่เหลืออะไร แต่ถ้าคุณเอาพระพรของพระเจ้าเอามรดกของพระเจ้าให้โดยการสอนพระวจนะของพระองค์ลูกคุณจะอยู่ได้เพราะเขามีพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเขาด้วย เอเมนไหมพระเจ้าที่ดูแลคุณจะดูแลเขาด้วย ฮาเลลูยา ขอให้เราเปิดดูในปฐมกาลบทที่สิบแปดข้อที่สิบแปดนะครับการเชื่อฟังมารดาส่งผลให้เราได้รับพระพรอย่างยิ่งใหญ่ รู้ไหมครับว่าทำไมพระเจ้าทรงเลือกอับราฮัม มีใครเคยบอกคุณไหมทำไมพระเจ้าเลือกอับราฮัม ฮะ คนมากมายทั้งแผ่นดินทำไมเลือกอับราฮัม อับราฮัมไม่ใช่ชาวยิวนะ อับราฮัมมาจากตระกูลที่ไหว้รูปเคารพนะ อับราฮัมก็คือคนคนหนึ่ง ที่แต่เดิมทีไม่ได้ไหว้พระเจ้าด้วยซ้ำไป ฮะ ทำไมพระเจ้าเลือกอับราฮัม ไปดูคุณสมบัติของท่านนะครับปฐมกาลบทที่สิบแปดข้อที่สิบแปด เพราะอับรามจะเป็นประชาชาติใหญ่โตและมีกำลังมากและประชาชาติทั้งหลายในโลกจะได้รับพรก็เพราะท่าน เมื่อคืนเราได้เรียนแล้วนะครับเราทั้งหลายเดินตามความเชื่อตามแบบอย่างของอับราฮัมและโดย พงศ์พันธุ์ของอับราฮัมหรือโดยพระเยซูคริสต์เราทุกคนในโลกจึงสามารถได้รับพระพรของพระเจ้าได้ และนี่คือพระสัญญา อับรามจะช่วยให้ประชาชาติทั้งหลายในโลกได้รับพระพรเพราะอะไร ข้อต่อมาเพราะ เพราะเราเลือกเขาแล้ว เพื่อเขาจะได้กำชับลูกหลานและครอบครัวที่สืบมาให้รักษาพระมรรคาหรือเส้นทางของพระเจ้า โดยทำความชอบธรรมและความยุติธรรมเพื่อว่าพระเจ้าจะได้ประทานสิ่งซึ่งพระองค์ทรงสัญญาไว้แล้วแก่อับราฮัมพระเจ้าเลือกอับราฮัมเพราะพระเจ้ารู้ว่าอับราฮัมจะสอนทางของท่านแก่บุตรหลานของท่านต่อไป คุณอยากจะให้พระพรเข้ามาในชีวิตไหมครับ ในฐานะมารดาสอนทางของพระเจ้า คุณอยากให้พระพรตกไปถึงลูกของคุณไหมครับ ในฐานะมารดาสอนทางของพระเจ้า แล้วตัวลูกล่ะครับ อยากที่จะได้รับพระพรไหม จงเชื่อฟังมารดาของท่าน เอเมนไหม และลูกอยากจะได้รับพระพรเบิ้ลอีกไหม นอกเหนือจากที่คุณได้รับพระพรจากพระเจ้าแล้ว คุณจะทำให้มารดาคุณได้รับพระพร เพราะเมื่อคุณรักและเชื่อฟังมารดา คุณแม่ก็มีความสุข พระพรกับความสุขคือสิ่งเดียวกัน เอเมนไหม พระพรไม่ใช่แค่เงิน บางคนมีเงินแล้วอยากตาย บางคนที่กระโดดตึกลงมาเนี่ย ถามว่ามันกระโดดมาจากไหน บ้านมันอยู่บนตึก มันมีตังค์ เอเมนไหม ดังนั้นเงินไม่ได้ทำให้มีความสุข พระพรคือความสุขที่โลกให้ไม่ได้ ดังนั้นวันนี้ให้เราตัดสินใจนะครับ ในฐานะลูกจะรัก บางครั้งเราท่องเป็นนกขุนทองนะครับ รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง มันก็เลยมองแต่คนข้างนอก พี่น้องครับมองคนในบ้านด้วย รักแม่ให้เหมือนรักตัวเอง เอเมนไหม และยิ่งกว่านั้นอีก เราไม่ได้ถูกบอกให้รักเหมือนรักตัวเราเองเท่านั้น ให้รักด้วยความรักที่พระองค์ทรงรักเรา นั่นหมายถึงคุณจะรักแม่ได้มากขึ้นกว่าเดิม เอเมนไหม เพราะว่าคุณรักด้วยความรักของพระเจ้า และในฐานะคุณแม่นะครับ สอนพระวจนะแก่ลูก และเป็นแบบอย่างแก่ลูก แล้วความเชื่อที่อยู่ในตัวคุณจะถ่ายทอดลงไปที่ลูกของคุณ เมื่อวานผมประทับใจมากนะครับ ในการบัพติศมาในน้ำ มีคุณแม่ท่านหนึ่งพาลูกตั้งหลายคนมาเชื่อ และข้อพระคัมภีร์นั้นก็เป็นจริง คือความเชื่อที่มีอยู่ในคุณแม่ ก็ลงไปที่ลูก แล้ววันหนึ่งเมื่อลูกคุณมีลูกแล้ว คุณจะเป็นคุณยายที่มีความเชื่อตกไปถึงคุณแม่ และคุณแม่ก็ตกไปถึงลูกอีก และพระพรจะติดตามตั้งแต่คุณยายมาถึงคุณแม่ แล้วไปถึงลูก เอเมนไหม สิ่งที่คุณทำให้ลูกคุณได้ดีที่สุดคือติดตามพระเจ้า ดำเนินชีวิตบนพระวจนะของพระองค์ ให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะในวันนี้ เราได้เห็นถึงหลักการถึงแม้จะเป็นเวลาช่วงสั้นๆ แต่เราสามารถที่จะปรับเส้นทางชีวิตของเราให้พระองค์มาก่อน ให้พระวจนะของพระองค์มาก่อน และพระพรที่พระองค์ประทานให้กับอับราฮัมจะสำแดงในชีวิตของพวกเราในขณะที่เราเชื่อฟัง เพราะพระองค์ทรงทอดพระเนตรอยู่ที่บ้าน พระองค์ทอดพระเนตรดูว่าเราเป็นแบบอย่างอย่างไรแก่ลูก และในฐานะลูกเราปฏิบัติต่ออย่างไรต่อมารดาของเรา และพระองค์ทรงชอบพระทัย และพระองค์ทรงประทานพระพร และเป็นพระพรที่เป็นมรดกตลอดไปให้กับลูกหลานในวงตระกูล ลูกขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ฮาเลลูยา สำหรับท่านที่ชมผ่านทางวิดีโอนะครับวันนี้คุณได้ฟังข่าวประเสริฐแล้วและถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นะครับผมขอเชิญคุณอธิษฐานตามนี้นะครับ พระบิดาเจ้า ลูกขอติดตามพระองค์ ลูกขอตัดออกจากชีวิตเก่า โดยการเชื่อและวางใจ ในเครื่องบูชาเดียวนี้ นั่นคือชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์ ที่ได้ตายเพื่อลูก บนไม้กางเขน และพระองค์ได้ชุบพระองค์ ให้เป็นขึ้นจากความตายในวันที่สาม ลูกเชื่อ พระคริสต์ได้ไถ่ลูกแล้ว พระองค์ได้แบกบาป ไปจากชีวิตของลูกแล้ว พระเยซูเจ้า นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ลูกจะติดตามพระองค์ ลูกจะขอเป็นทาสของพระองค์ ให้พระองค์เป็นเจ้านายของลูก นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอบคุณพระบิดาเจ้า ที่ประทานความรอดให้กับลูก ลูกรับไว้แล้วเดี๋ยวนี้ และลูกจะดำเนินกับพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ท่านี้เป็นคำอธิษฐานที่มาจากหัวใจของคุณนะครับวันนี้คุณได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วแล้ววันนี้คุณได้เป็นลูกของพระเจ้าแล้วนะครับผมอยากจะขอให้คุณได้ไปหาคริสตจักรที่สอนพระวจนะของพระเจ้าที่อยู่ใกล้บ้านคุณก็ได้นะครับแล้วก็ไปที่นั่นแล้วก็สัตย์ซื่ออยู่ที่นั่นเป็นประจำสำหรับท่านใดก็ตามที่ต้องการรับการรักษาข่าวดีคือพระเยซูรักษาคุณแล้วเหลือแต่เพียงคุณต้องเชื่อเท่านั้นเองว่าพระองค์ได้รักษาคุณแล้วโดยบนไม้กางเขนพระองค์ได้แบกความเจ็บไข้และหอบเอาโรคนี้ไป งั้นขอให้คุณเชื่อว่าในวันนี้คุณไม่จำเป็นต้องป่วยอีกต่อไป แต่ผมจะอธิษฐานให้กับคุณขอให้คุณวางมือในส่วนที่คุณเจ็บป่วยและให้เชื่อว่าเมื่อเราอธิษฐานแล้วแล้วคุณเชื่อว่าเป็นไปตามนั้น ฤทธิเดชของพระเจ้าจะทำงานในร่างกายของคุณแล้วหลังจากนั้นขอให้คุณแสดงความเชื่อออกมานะครับ ราวกับว่าคุณหายแล้วให้ขยับทำในสิ่งที่คุณทำไม่ได้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เราสั่งให้โรคทั้งสิ้นที่อยู่ในกายของคนเหล่านี้ จงออกไปจากร่างกายของเขาในเวลานี้ เราสั่งให้โรคทั้งหมดจงออกไปแล้วไม่ต้องกลับมาอีก ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมนเอาละครับผมอยากจะขอให้คุณนะฮะกล่าวดังนี้นะครับขอบคุณพระเจ้า ลูกได้รับการรักษาแล้ว ด้วยบาดแผลของพระคริสต์ ลูกหายแล้ว ลูกไม่ได้กำลังจะหาย แต่ลูกหายแล้ว ลูกได้รับแล้ว ขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อยากให้คุณลุกขึ้นและทำสิ่งที่คุณทำไม่ได้นะครับ เอาละครับผมอยากจะให้คุณได้เขียนมาเล่าให้เราฟังนะครับถึงประสบการณ์ชีวิตของคุณนะครับไม่ว่าคุณจะได้รับการรักษาหรือว่ารับความรอดเขียนมาตามที่อยู่ที่อยู่ด้านล่างนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ